สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะฮะ วันนี้ยังอยู่ในช่วงของ Gunpla Battle Thailand ครั้งที่ 3 นะครับ หลังจากที่ 2 เทปก่อนหน้านะครับ เราโมตัดแต่งตัดแปะให้ดูแล้วนะครับ ก็ พ่นสีนะครับ 2 ครั้งที่เป็นสีรองพื้นนะฮะ แล้วก็สีเบสนะครับที่เป็นสีทองนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาทาสีต่างๆนะครับ ซึ่งจะเป็นโทนที่คล้ายๆกันนะครับ ไปตามจุดต่างๆของตัวหุ่นให้มันดูมีมิติมากขึ้น ในหุ่นตัวนี้เนี่ยผมได้ตัดเส้นนะครับไปแล้ว ก็ทำให้มันน่าจะดูมีความต่างมากขึ้นนะครับเอาลืมบอกไปตัวนี้คือยังอยู่ในช่วงของโปรเจกต์ตือโป๊ยก่ายนะครับสำหรับตัวของผมเองที่ทำต่างหากก็คือเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที ก็ถ้าใครอยากดูหงอคงนะครับ หรือว่าเฮ่งเจียเนี่ยก็ไปดูที่ช่องของ Metal Bit นะครับ อันนั้นลงสีเสร็จเรียบร้อยนะก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ซัวเจ๋งนะฮะก็ไปที่ Cosmic Chavi นะครับที่ช่อง Cosmic Chavi ส่วนสำหรับพระถังซัมจั๋งนะครับ ก็ไปดูกันได้ที่ช่องของพัดพาโมนะครับ ซึ่งน่าจะมีให้ดูกันในเร็วๆนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันเพิ่มนะครับ โดยใช้ พู่กันนะครับล้วนๆนะฮะเพราะว่า จะเน้นไปแต้มจุดต่างๆมากกว่า สีที่ผมใช้ผมได้บอกไปแล้วว่าจะทำให้มันเป็น ทองในเฉดต่างๆ เรามาเริ่มกันที่อันนี้นะครับ อาจจะเป็นของ Mr. Hobby นะครับ อันนี้มันจะเป็นสี GX นะครับ สี GX มันจะมีความเงานะครับ มันวาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Red Gold นะครับ GX 209 ราคาก็จะแพงกว่า ไอตัวปกติอยู่นะครับ ตัวปกติมัน 780 มั้งถ้าเป็น GX เนี่ยมันก็100 up 180 อะไรเงี้ย บางร้านก็ 250 นะ แล้วแต่ความโชคดีที่คุณได้เจอนะครับ ต่อมานะครับ GX เหมือนกันนะครับMr. Color นะครับ Mr. Metallic Color อันนี้จะเป็น Metal Yellow นะฮะ นี่ Metal Yellow ก็มันจะเป็นในโทนเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมี Mr. Color เหมือนกัน เออไม่ใช่ Mr. Hobby นะฮะ Mr. Metallic Color GX นะครับ1 213 นะครับ GX White Silver นะฮะ ตัว White Silver นี่ไม่ได้ใช้นานแล้ว มันเริ่มตกตะกอนเยอะมากกว่าหน่อย นี่ 3 สีหลักนะครับ ก็จะประมาณนี้ส่วนสีทองอื่นๆนะฮะก็จะมีของ Element นะฮะเป็นสีทองเป็นสูตรน้ำนะครับ แล้วก็ ของอันนี้เป็นวาเลโจนะครับเป็นเมชะคัลเลอร์นะครับเป็นโกล นะฮะ ซึ่งก็จะมีทอง 2 เฉดนะครับ3 เฉดสีทอง 3 เฉดนะฮะแล้วก็ เงินนะครับแล้วก็เหลืองนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นเบสเป็นสีกระป๋อง แล้วก็ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมขอไปถอดชิ้นส่วนแต่ละอย่างนะครับ เพื่อจะได้ทาอย่างสะดวกนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของการ ระบายคลาดนะฮะสีที่จะใช้อันแรกก่อนก็จะเป็น Metal Yellow นะครับเป็น GX 203 ก็ ดึงออกมาเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ผสมกับทินเนอร์นะฮะ เดี๋ยวเราก็มาละเลงกันเลย ก็สำหรับชิ้นคลาดเนี่ยผมได้พ่นเคลียร์เงาไปแล้วนะครับฉะนั้นในการลงสีเนี่ยมันก็จะไม่ทับกันนะครับเพราะมันก็จะ ผ่านของตัวเคลียร์เงาไปเองนะฮะ เดี๋ยวด้านบนเนี่ย ก็จะระบายด้วยกันเมทัลแล้วกันนะครับซึ่งการระบายคลาดนี้ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันเป็นชิ้นที่อยู่ เป็นแบบซอกๆอ่ะต้องระบายตามซอกแล้วอ่ะนะฮะมันไม่ได้อยู่บนชิ้นระนาบเดียวกันไง ตามนี้ก่อน ก็จะเห็นถึง layer ที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง layer ของสีนะฮะ ตามนี้โอเค เดี๋ยวก็ระบายให้มันครบๆไปนะฮะ ตัวสีของผมเนี่ยที่อยู่ในถ้วยเนี่ยเมื่อผมใช้เสร็จผมก็จะปิดฝามันก็จะยังใช้ได้อยู่อีกนะฮะ คือถ้าใช้ในถาดสีอ่ะมันก็จะระเหยใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้มันจะมีฝาปิดนะครับ ซึ่ง มันจะยังมีชั้นสีของมันอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะระเหยไปหมดนะฮะ ผมก็จะเอาทินเนอร์ใส่ลงไปนะครับแล้วเราก็ สามารถใช้งานมันได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ค่อนข้างจะระบายลำบากหน่อยนะ โอเคครับสำหรับสีเหลืองนี่ก็คือระบายเสร็จนะครับเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นถึงความ ที่มันจะแยกสีออกจากกันได้ระหว่างเหลืองกับทองนะฮะ นี่ มันก็จะแยกสีได้อีกประมาณชั้นหนึ่งนะครับอย่างที่เราได้เห็นอย่างนี้ นี่ โอเคเดี๋ยวเราไประบายส่วนอื่นๆต่อนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวจะใช้สีของ White Silver นะฮะ ก็ผสมไว้แล้วอีกเช่นเดียวกันนะครับนี่ ก็จะทาในส่วนของพวก ท่อพลังงานต่างๆนะครับก็จะมีบนหัวนะครับ ช่วงเอวนะฮะ แล้วก็ช่วงขานะครับ ตรงนี้นี่ เดี๋ยวจะทาด้วย White Silver ทั้งหมดเลย มาเริ่มลงมือกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับ ก็คร่าวๆนะฮะ เห็นไหมฮะ ของ White Silver นะครับ ก็จะ เป็นสีประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาระบายในส่วนของช่วงเอวนะฮะ แล้วก็ช่วงขากันต่อนะครับผม ชิ้นเงินนะครับ ตรงนี้ตรงท่อพลังงานนะครับ ก็ระบายเสร็จไปแล้วนะครับ รวมถึงก้านตรงนี้ด้วยนะครับ ก็สีตรงช่วงเอวนะฮะ ก็จะประมาณนี้ นะฮะ ทีนี้ ผมถอดด้านหน้ากระโปรงด้านหน้าออกมานะครับ เพื่อที่เดี๋ยวจะระบายเงินเพิ่มนะครับ มันจะต้องแยกชิ้นเงินตรงกลางไปทั้งชิ้นเลยนะฮะ ตรงนี้ แยกออกมานะครับ ตรงนี้เราก็จะเป็นชิ้นสีทองไปนั่นแหละนะครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวจะระบายเป็น สีเงินนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่ามันจะได้ตัดกับชิ้นนี้มากหน่อยนะฮะ สีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอให้มันแห้งนะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อย ประกบกลับเข้าไปนะฮะ สำหรับในส่วนนะฮะของชิ้น ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะใช้สีนะครับ นี่เลย Red Gold นะฮะ ระบายนะครับ ก็จะมีตรงส่วนที่เราพ่นไว้แล้ว เราจะเห็นจุดที่เราต้องระบายนะครับ ก็คือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระโปรงหน้านะฮะ ซึ่งเป็นสีทองตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะใช้ Red Gold ระบายด้วยเหมือนกันครับผม สำหรับ Red Gold เนี่ยผมผสมไว้แล้วนะฮะ เพราะว่าสีมันใกล้หมดนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวก็ทาลงไปได้เลยนะฮะ ดูว่ามันจะแตกต่างจากเดิมมากเท่าไหร่ ตามนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ระบายทับตามจุดที่เราได้พ่นไว้เลยนะฮะ จะได้ ไม่ต้องเปลืองสี สีมันก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ ต่างกันนิดนึงนะฮะ ก็เหมือนเคลือบไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็สำหรับมีน้องๆถามว่าทำไมพี่พ่นไม่แยกชิ้น ก็เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะมาระบายอย่างนี้อีกรอบหนึ่งไงฮะ <laughs> พี่เลยไม่ได้แยกชิ้นนะฮะ เพราะว่า มันต้องการความไวด้วย แล้วก็ เพราะว่าถ้าพี่พ่นไปแล้วเนี่ย พี่ก็จะเห็นจุดที่พี่จะต้องทาได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่าถ้าอย่างด้านหลังเนี่ยมันพ่นไม่ถึงใช่ไหม เราก็เก็บงานด้วยการทาเท่านั้นเองนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยทาไป สำหรับส่วนตัวผมนะ ผมพอใจแล้ว แต่ว่าแผนที่วางไว้ตั้งแต่แรกดูเหมือนว่าจะไม่เป็นไปตามแผนที่วางนะครับ ก็จะเห็นว่ากลายเป็นว่าเน้นเป็นสีทองกับเงินนะฮะที่ เพิ่มขึ้นมานะครับ ทีนี้ ด้านหลังจะเห็น เป็นส่วนที่เรา ทานะครับ ที่เป็นพวกไอพ่นต่างๆนะครับ นี่ ตามนี้นะครับ แล้วก็ คลาดนะฮะด้านบนนะฮะจะเป็นสีเงินแทนนะฮะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ที่ได้ระบายไปนะฮะ ก็ปรับเปลี่ยนไหล่ให้มันคืนตำแหน่งเดิม ไม่มีใครทักผมเลยไหล่มันผิด <laughs> ข้างนี้มันต้องเป็นโล่ ข้างนี้มันต้องเป็นหนามนะ คราวนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว ตรงท่อพลังงานนะฮะ ก็จะเป็นชิ้นสีเงินนะครับ รวมถึงที่หัวด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวคงต้องไปตัดเส้นเพิ่มนะครับ เพราะว่าเส้นมันโดนลบไปแล้ว เพราะว่าไปทาสีเงิน ตัวนี้ก็คือในส่วนของงานที่เป็น ตือโป๊ยก่าย ผมจะไม่อยากยุ่งกับมันละ สุดท้ายก็คือน่าจะเป็นเคลียร์ด้านไปนะครับ จริงๆมันควรจะเคลียร์เงาใช่ไหม แต่เพราะว่าทาสีเงินเพิ่มไปเงี้ย ก็อยากจะให้มันเป็นเคลียร์ด้าน แล้วก็งานกลุ่มโดยรวม ทางช่องที่ทำร่วมกันเนี่ยก็น่าจะเป็นเคลียร์ด้านกันหมดนะ ผมจะมาเงาคนเดียวมันก็ดูแปลกๆนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพ่นเคลียร์ด้านไป สำหรับงานที่มันเป็นส่วนตัวเนี่ย ของผมก็ถือว่าน่าจะจบเหมือนกันนะครับ ลืมไปไกลๆหน่อย ก็น่าจะจบเหมือนกันนะฮะ เพราะว่า action ท่าเนี่ย ก็กะว่าจะติดกาวให้มัน fix เป็นแบบนี้แล้วนะครับ คือแล้วก็จะวางพร้อมกับฐานที่ยังทำไม่เสร็จนะฮะ แต่ว่ามาดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะเสร็จทันไหม ถ้าไม่ทันก็คงต้องวางแบบ เปล่าๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยังมีบางส่วนที่ผมยัง ทำไม่เรียบร้อยนะ แต่ว่าผม พ่นเคลียร์ด้านไปแล้วไง ก็เลยจะยังไงดีจะทำเพิ่มเติมหรือยังไง ก็กะจะให้มันเป็นลักษณะแบบการเดินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นท่าเดิน ซึ่ง fix ตรงเอวไปแล้ว แล้วก็ part อาวุธต่างๆ จริงๆอะจับวางไว้ 2 วันแล้วมันก็ยังยืนอยู่ได้นะ พอมาเล่นปุ๊บ ยืนไม่ได้แล้ว <laughs> โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับ 2 งานนะฮะ ที่ทำส่งจะเห็นว่าตัวตือโป๊ยไก่มันสูงกว่าใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่นะ มันตัวเท่ากันนะ มันแค่ action คนละแบบ นะเนี่ยมันตัวเท่าๆกันแต่อันนี้มันย่อขา นะฮะ ตามนี้ อ่ะ ตือโป๊ยไก่ที่เป็นงานกลุ่มถือว่าน่าจะจบนะครับ แล้วก็ สำหรับ งานที่จะส่งเดี่ยวนะฮะ ก็จบอีกเช่นเดียวกันนะครับ แค่รอทำฐานให้มัน เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับ 2 ตัวนี้ในโปรเจกต์กันพลา Battle Thailand ครั้งที่ 3 นะครับ ที่จะจัดในวันที่ 28 เมษายนนี้นะหรือว่าสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้เนี่ยแหละนะครับ ที่ชั้น 6 นะครับเมกาพลาซ่านะครับ ก็เวลาตั้งแต่ห้างเปิดยันห้างปิดนะฮะ ก็ห้างปิดก็น่าจะ 6 โมงเย็นนะครับ ก็ถ้าใครไปตั้งแต่เช้านะครับ ก็ ไปเดินดูงานอะไรกันให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ขอฝากกลุ่มด้วยนะครับ Gunpla Battle Thailand นะครับ search เข้าไปใน Facebook นะฮะ ในนั้นก็อาจจะมีบอกรายละเอียดในวันงานว่ามีกิจกรรมอะไรใด ๆ บ้างนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ สารภาพว่า ไม่ได้วางแผนนะฮะ ยุ่งเหยิงวุ่นวายนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตาม <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม